วัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าที่ตลาดสดของเมืองเชียงขวาเป็นตลาดเช้านะครับผมตอนนี้วันนี้สายหน่อยวันนี้8โมงเช้าแล้วคอยติดตามนะครับ ตลาดกะซิกรรมสวนภูคำตลาดนี้มีถ้าเราบขอขสอด้วยคเป็นถ้าเราลุนตู้นะครับผมมีเส้นทางเดินทางจากเชียงขวางไปวังวียงและที่ต่า,ยยางๆอีกหลายที่ <S 2> <S 2> <S 2> กำลังเดินเข้าไปทางตลาดเช้านะครับเป็นทั้งตลาดเช้าและตลาดยืนอ๋อมีเก่ารัดด้วยเปล่เลาเหรอเก่ารัดที่นี้ ผักสดสดน่ากินมากเลยผัดนวำมันหอยนะชอ้อผักน,น,น่ากินมัก,ก <c oughs> เลยอ๋อี่งี้ยเดี๋ยวมาซื้อหูยอกินเนี่ยมีขายเป็นชิ้นแล้วเดี๋ยวมาซื้อ ขายเส้นเฟอครับเฮ้ยครับหมกหมกหมกปลาครับอ๋อถ่ายรูปนะ

เท่าไหร่ครับ50,000บน้า <50, 000. S 1> สบพตัวสร้อเก้งมีหรอฟานมีหรอ ไม่ใช่แป้งอะไรครับแป้งอันนนี้้เป็ขาวสดแป้งข้าวเจ้าอ่ะครับอ๋อแต่ก็ข้าวสดมันบรได้เป็นแป้งอ๋อข้าวสดแล้วมามาโมอีกทีครับอ๋อมส่งสามชุบหนึ่งกระมือเป็นบอดเซบถ้าแป้งไอ้ที่แป้งสำเร็จรูปบอดเซบเนาะอันนี้จะนิ่มกว่าวะว่าแล้วกันได้ลายกว่าอ๋อแป้งอยู่นี่มันแพงแดงนะครับมันกินก็ได้คือข้าว

ああ、そあな感じでいい ร้อนบ่ะครับเอาท้อนๆหน่อยก็ได้เนาะเอาเจ็ดทีรจานก็ได้ครับอ่ออเขาบอกว่าแป้งนุ่มมาก การของด้านหลังของตลาดสุดเพียงขวา ขนมขนมคุกนี่ใส่อะไรบ้างครับใส่ใส่ไอ้ใบเตยได้ไ่มครับใบเตบยไม่ได้ใส่อันนี้บม่ได้ใส่ใบเตยอ๋อใส่แต่กระรดแครอทอ๋ออันนี้แป้งอะไรแป้ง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 ข้าวสดบ่าครับข้าวสดใช่ปะอ๋อ สดๆเลย